เมตตาปราณี
หามดีนัก อยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องแกล้งเขา ดีนะโดนแค่รังมดแดง ถ้าเข้าไปในดงหมามุ้ยแล้วก็อัวคงต้องหามหรือส่งโรงพยาบาลนี่
อย่ามาซ้ำเติมก็ได้ไหมเฮียที่อัวทำไปเนี่ยก็เพื่อปกป้องทุกคนนะ ไอเด็กสับไก่นั่นน่ะมันต้องมีแผนการอะไรแน่ๆเลย มันไม่ไว้ใจอีหรอก
ลืมไม่ถูกกับอีก็เลยคิดแต่จะหาเรื่องมากกว่า
เฮียเข้าข้างอีเข้าไปเถอะถ้าเป็นอย่างที่อัวว่าเฮียจะเสียใจ
อยู่เฉยๆนะ
เฮียคิดดูกันแล้วกันนะอีเพิ่งมาอยู่นี่ได้แค่วันเดียว อีก็เลยจะจีบเจ๊หนันแล้ว ไม่เจียมตัวซะเลย โอ๊ย โอ๊ย เบาดิเฮียเจ็บนะ
โอ้ขอโทษหนักมือไปหน่อย แล้วลือรู้ได้ยังไงว่านายทีจีบอนันต์หรืออย่าเที่ยวซีซัวใส่ร้ายคนอื่นอย่างนี้นะ
นี่อ้วนไม่ได้ซีซัวนะเฮียอ้วนเห็นเต็มสองตาเลย ตอนมันรดน้ำต้นไม้นะมันก็ทำตาเล็กตาน้อยใส่เจ๊หนันน่ะ คงคิดว่าตัวเองหล่อตายแหละ เจ๊ก็ดันไปเล่นกับมันอีกอะโอ๊ยยิ่งคิดยิ่งเจ็บใจ แล้วนี่อีหายไปไหนอะ
เพื่อนนี้มาหาบอกว่ามีธุระก็เลยขอไปข้างนอก
เชอะ หาเรื่องอู้งานสิไม่ว่า
งั้นอ้วนไปส่งอนันต์ก่อนนะ